โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม สี่ สาม ศูนย์ ซี นะครับผมวันนี้ก็ จะมาสอนลากหัวต่อมาผม patch ใหม่นะ patch ใหม่แบบมันจะ เออเออหรือว่าอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงกันหน่อยนะถ้ายิ่ง Free Fire Max เห็นเห็นแบบคนใน clan ผมอะนะ clan ของซีโร่อะเขาบอกว่าถ้าเกิดเออใน Free Fire Max ถ้าเล่นต่อเมาส์มันจะเออมากๆเลยนะผมก็เลยไม่ได้โหลด Free Fire Max มานะตั้งแต่แบบอัปเดตมาผมก็ไม่เคยโหลดเลยนะ เพราะว่าผมพื้นที่ไม่พอนั่นเองนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็เข้าเรื่องกันเลย ผมก็จะมาสอนลากหัวต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ แบบเชิงตึงนะ วิธีการลาก บางคนก็ลากเป็นตัว J นะ ต่อเมาส์มาลากเป็นตัว J ได้นะ ผมลากให้ดู เนี่ยทุกคนมองเป้าไว้นะ เอ้ยมองตรงปุ่มยิงไว้ ลากเป็นตัว J ได้นะ แต่คือผม ทำไม่ได้นะทำได้แค่ในโทรศัพท์ ในโทรศัพท์ผมไม่ค่อยทำส่วนใหญ่ผมจะยิงแบบนี้มากกว่านะแบบ เลื่อนเลื่อนลงเลื่อนขึ้นปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้ว่านะว่าคนที่เล่นต่อมาแล้วเขายิงกันได้ไงนะ แต่วิธีของผมก็คือ เอาเป็นปืน Desert ก่อนนะปืน Desert ถ้าเป็นระยะกลางๆ ประมาณ ประมาณนี้ นะครับ ให้เราดึงแบบเอาเป้าไว้ประมาณ เนี่ย ให้อยู่รอบๆประมาณนี้แล้วให้มันแดงๆแล้วก็ลากไปเงี้ยเลยเอาเมาส์ล็อก เนี่ยแดงๆแล้วเราก็ลากไปเลยโป๊ะอย่างงี้นะ ให้มันเป้าขึ้นเป็นสีแดงแล้วเราก็ลากขึ้นไปตามปกติเลยนะให้ให้มันแบบให้มันเป้าไปตามให้เป็นสีแดงให้เป็นระยะจูบใช่ไหม เราก็ต้องเอาเป้าไว้ประมาณเนื้อหัว แล้วก็ลากไปอย่างเงี้ย เอ้าเมาส์ล็อกอะไรวะ เอออย่างงี้นะ อย่างเงี้ย เพราะว่า เวลา ถ้าเกิดระยะจูบอะถ้าสมมติว่าเราเล็งไปตรงอกอย่างเงี้ย ลากสุดเลยนะมันก็ไม่ไปให้เรา มันก็จะอยู่แค่ตรงอกนะเนี่ย มันจะโดนก็ได้มันโดนนั่นแหละแต่มันยากมากนะ คือแบบใครจะมีใครจะลากได้ขนาดนั้นนะต่อไปก็เป็น ลูกซองนะครับผมอันนี้ก็เป็นซองซองยาวนะเพราะว่าผมชอบใช้ซองยาว แต่ซองควงผมก็ใช้แต่ชอบใช้ซองยาวมากกว่าเพราะว่า ไม่รู้ผมใช้จนติดแล้วอะ ให้เราเอาเป้าไว้ประมาณเหมือน Desert แหละ ให้ให้มันติดแดงๆไว้นะแล้วก็ลากลากปกติเลยนะ เนี่ย โป๊ะลากอย่างเงี้ย โป๊ะ ลากไว้เหนือหัวหรือไม่ก็ให้มันติดแดงเข้าไว้ วิธีลากเขาก็ลากแบบปกติเลยนะเอ้าเมาส์มันชอบล็อกครับทุกคน เนี่ย บางครั้งผมก็ยิงไม่โดนหรอกผมไม่ได้เก่งอ่ะเอาง่ายๆแต่ผมสอนได้เท่านั้นแหละเออเป็นไง วิ่งยังไม่เก่งนะครับแต่สอนคนอื่นได้เพราะว่ามันเป็นแบบวิธีไงแต่ผมแบบในเนี้ยมันไม่ค่อยถนัดอะทุกคน แบบมันยังไงอะ พอไปจริงๆอะ เราก็อาจจะไม่ใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะแบบ เราก็จะอยู่ไม่นิ่งใช่ปะล่ะเนี่ยเราก็ลากประมาณนี้เลยเนี่ย โอ้ เนี่ยแต่พยายามเอาเป้าไปสูงๆเขาไว้แล้วก็ลากนะครับ โบ๊ะ เออแล้วเป้าสูงๆเวลาเวลายิงเสร็จใช่ไหม เวลายิงนะปุ๊บทุกคนก็จะหลบตั้ง ice wall ใช่ไหมตั้ง ice wall ปุ๊บแล้วก็รีเมาส์จังหวะตั้ง ice wall จังหวะที่แบบศัตรูไม่เห็นเราหรือว่าเราไม่เห็นศัตรูให้เรารีเมาส์นะ รีหนึ่งครั้งเพื่ออะไรแบบว่าต่อเมาส์อะเมาส์มันหลอนบ่อยนะ เมาส์มันหลอนบ่อยแล้วก็เมาส์ล็อกด้วยนะใช่ผมก็เมาส์ล็อกบ่อยมากเนี่ย แบบเวลาเมาส์ล็อกอะสมมติตั้งสมมติเรายิงนะ เป้งตั้งไอวอลปุ๊บปุ๊บวิ่ง รีเมาส์ปุ๊บอ้าว รีเมาส์แล้วก็วิ่งมาสวนใหม่นะครับ ปุ๊บ นี่ เนี่ยคือว่าถ้าเราแบบนิ้วเร็วอะยิงปุ๊บ รีเมาส์ ปุ๊บ นี่แล้วก็ไอ้นี่เลย ยังไง มันก็วิธีเนี้ยมันมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าเราจะลากยังไงอยู่มันแล้วแต่เราครับ วิธีการลาก มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ ในต่อเมาส์อะ มันก็ไม่ต่างจากคอมนะครับแต่แค่มัน เรื่องพวกเมาส์หลอนกับความอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนในคอมนะคือในคอมมันดีกว่าแน่นอนนะครับผมก็ ผมไม่ไม่ได้แบบไม่ไม่เชิงสอนลากนะแต่สอนสอนวางเป้าอ่ะเออ งั้นผมตั้งชื่อคลิปว่าสอนวางเป้ายิงหัวต่อเมาส์คีย์บอร์ดละกันนะครับ โอเคละกันเนี่ยก็วิธีคลิปเนี่ยมันก็มีเท่านี้ผมก็ไม่รู้จะสอนอะไรแล้วคือแบบ ทุกคนก็น่าจะ เป็นอยู่แล้วนะแบบทุกคนน่าจะเก่งกว่าผมไปแล้วอันนี้ผมก็ต่อเมาส์จริงๆนะ เห็นปะ เนี่ย น่าต่อเมาส์จริงนะแอปแพนด้าก็ของซีโร่นะถ้าเกิดอยากได้ก็ไปเอาที่ช่องที่ซีโร่นะครับผมก็โอเคแค่นี้ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าไม่กดผมก็จะ ไม่ทำคลิปแล้วนะผมก็เลิกลงคลิปแล้วนะครับ <laughs> เราเล่นนะครับผมก็กดไลค์ผมด้วยเพราะว่าคลิปนี้ผมผมตั้งใจทำปก มากเลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละคลิปนานละห้านาทีแล้วโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย